สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการสร้างเอกสารบันทึกย่อ เป็นเอกสารสำหรับใช้เป็นสคริปต์เพื่อเตือนความจำขณะนำเสนอนะคะทำยังไงนะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเตรียมข้อความไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาข้อความนี้นะคะ ไว้เป็นสคริปต์นะคะ แล้วก็ Copy ไว้ก่อนเลยนะคะ Ctrl C ค่ะ Ctrl C ไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็ไปที่มุมมองนะคะ ด้านบนเลย แล้วก็มาที่หน้าบันทึกย่อนะคะ ตรงนี้เลย คลิกไปหนึ่งทีค่ะ แล้วก็มาคลิกตรง คลิกเพื่อข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็วางค่ะ วางที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะคะ นี่ ถ้าสมมุติเราอยู่ในมุมมองบันทึกย่อนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าเราอยู่ในมุมมองปกติ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ปกติเลย เราลองมาแบบว่าคลิกอยู่ในมุมมองบันทึกย่อแล้วก็นำเสนอดูนะคะ นี่มันก็เป็นมุมมองปกตินะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างเอกสารบันทึกย่อนะคะ ขอบคุณค่ะ